แผนเทรดวันนี้นะครับสนับสนุนโดย b o k Eightcap ผู้นำด้านเทคโนโลยีการเทรดเป็นโบรกเกอร์สัญชาติ Australia นะครับให้บริการมากกว่า 13 ปี แล้วก็ยังมี top license อย่าง ASIC โด่งดังในสายการเทรดทองสุดๆนะครับด้วยค่า spread เฉลี่ย 12 จุด แคบที่สุดในตลาดแล้วก็ยังไม่มีค่าคอมมิชชั่นเพิ่มเติมอีกด้วยนะฮะไม่ว่าเราจะเป็นสาย Scalping Sniper หรือว่า Day Trade เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็สามารถเทรดได้ลื่นไหลด้วยระบบเสถียรสามารถออกออเดอร์ได้ไวมากระดับ 4 มิลลิวินาทีนะฮะไม่จำกัดระยะเวลาถือออเดอร์อีกด้วย เราสามารถเทรดชนข่าวได้สบายนะฮะและที่สำคัญเป็นเจ้าแรกๆที่พานักเทรดไทยเนี่ยทำการเทรดได้บน TradingView ถ้าเราเทรดทองอยู่แล้วนะครับต้องนึกถึง b o k Eightcap ทุกคนสามารถสมัครเข้าร่วมเทรดกับ b o k Eightcap ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ
สำหรับ trader ชาวลาวสามารถเทรดกับ Eightcap ได้แล้ววันนี้ เปิดบัญชีง่ายๆเพียงแค่ใช้บัตรประจำตัว
ก็สวัสดี trader ทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาวางแผนเทรดทองคำกันเหมือนเดิม ก็สำหรับแผนเมื่อวานนะครับที่ให้ไว้เนาะก็จะมีช่วง 2 โซนนี้นะครับ แล้วก็จะมีแนวต้าน โซนด้านบนนะครับ โซนด้านบนนี้นะฮะแต่ว่ากราฟราคาเนี่ยเขาขึ้นมาไม่ถึงนะฮะ สำหรับช่วง supply ตัวแรกเนี่ยตรงนี้ผมก็ได้มีการ sell ลงไประยะหนึ่งนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะฮะถ้าเกิดว่ากราฟเนี่ยเขาไม่หลุด low นี้นะฮะ ให้เรา ออกจากเทรดก่อนนะครับหรือกันทุนไว้นะครับแบ่งเก็บกันทุนแล้วก็อาจจะเปลี่ยนหน้าเทรดนะครับ เพราะกราฟราคาเนี่ยถ้าเกิดว่าเขายังไม่เสียโครงสร้างเนี่ยเขาจะมีโอกาสที่ขึ้นต่อเรื่อยๆนะครับก็คือทำ new high ใหม่ขึ้นไปเรื่อยนะครับ ชุดนี้นะเข้ามาในโซน supply เหมือนกันนะตรงนี้ก็ sell มานะจาก confirm แต่ว่ากราฟก็ลงมาเล็กน้อยนะครับแล้วก็ขึ้นต่อนะเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะมองฝั่ง buy ได้เปรียบกว่านะครับ อันนี้เป็นข้อดีของการดู confirm นะ คือเรา sell ได้จากแท่งเทียน confirm นะแต่ว่าถ้าโครงสร้างยังไม่เสียเนี่ยเราต้องมาเฝ้าระวังเอา SL กันทุนไว้ก่อนนะครับ ก็หลังจากนั้นนะฮะกราฟราคาก็ขึ้นไปกับตัวที่ช่วง 43 นะแต่ว่าแนวต้านผมเนี่ยอยู่ประมาณ 40 เนาะ เลยไปเล็กน้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูแผนวันนี้กันนะครับว่ากราฟราคาเนี่ยเขาจะมีแนวโน้มปรับตัวไปทิศทางไหนต่อได้บ้างนะครับ ชุดนี้นะก่อนที่เขาจะย่อไปเนี่ยก็มา test แนวรับ 2723อีกครั้งหนึ่งนะฮะตรงนี้ เดี๋ยวผมลบทุกอย่างไปก่อนนะฮะ โอเคเคลียร์กราฟโล่งเลยนะ ก็ล่าสุดนะฮะกราฟราคา ลงมาใช้นะฮะโซนช่วงนี้นะฮะ แล้วก็ส่งราคาขึ้นไปนะติด supply นี้นะแล้วก็มีการย่อ แล้วก็ไม่สามารถ ทำ new low ได้นะเพราะฉะนั้นตรงนี้แรง buy ยังเหลือนะฮะ เห็นไหมฮะตรงนี้ ก็มา test fair value gap นะฮะ ตรงนี้ก็มา test โซน hidden ตรงนี้นะ ก็มุมมองในการเทรดวันนี้นะฮะ กราฟราคาตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าเขาย่อลงมาเนี่ยไม่หลุด low เดิมนะฮะ ย่อลงมาไม่หลุด low เดิม เข้ามาในโซนนี้เราก็สามารถ หา confirm sell หา confirm buy นะครับหา confirm buy ตรงนี้นะฮะ ขึ้นไปต่อ เป้าหมายเรามองไปที่ ประมาณนี้นะฮะ ประมาณแนวต้านนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเขาไม่ย่อลงมานะฮะ ถ้าเขาไม่ย่อลงมา เขามีโครงสร้างขึ้นไปต่อแบบนี้ รอบถัดไปรอย่อแล้ว buy ต่อขึ้นไปได้นะครับ ประมาณนี้นะฮะ เบื้องต้นดูไปที่ดูเป้าหมายไปที่2740ก่อนนะครับ กราฟขึ้นมาแล้วเนี่ยเราดู confirm นะฮะ ก็จะเป็นโซนนี้นะ เป็น extreme นะของ supply ชุดนี้ที่ส่งราคาลงไปรอบที่แล้วนะครับ ก็ถ้าเกิดว่ากราฟหลุดลงมานะฮะกราฟหลุดโซนลงมาเนี่ย ผมก็จะมีอีกโซนหนึ่งนะก็คือช่วง ประมาณนี้นะฮะ2729นะฮะ ถึง2725นะฮะ ถ้าหลุดลงมาเนี่ยเราก็มาดู confirm ที่โซนนี้ต่อนะฮะถ้ามี confirm ขึ้นนะฮะ ก็หาจังหวะในการ buy ขึ้นไปต่อนะครับ เป้าหมายเนี่ยก็มองไป high เดิมก่อนก็ได้นะครับเป้าต่อไปก็มองโซนด้านบนนะฮะ แต่ถ้าชุดนี้นะครับเขาหลุดลงไป เราก็ต้องหาจังหวะในการ sell แล้วนะฮะย่อ sell นะครับย่อ sell ไปที่ไหนได้บ้างนะเดี๋ยว ผมตีแนวรับลงไปให้นะฮะเป้าลงต่อไปนะฮะถ้าเกิดว่าในกรณีกราฟหลุด โซน2725นะฮะก็จะมีเป้าลงต่อไปที่2714ถึง2709นะฮะ โดยประมาณนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่สามารถถือลงมาถึงโซนด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนี่ย เราก็อาจจะแบ่งครึ่งโซนนี้นะฮะ แบ่งครึ่งโซนนะ ถ้ากราฟหลุดลงมานะมี confirm sell ก็สามารถ sell ลงมาแล้วแบ่งเก็บครึ่งโซนของชุดนี้ได้นะ25ถึง14เนี่ยก็ปิดที่ประมาณ 2720 ก็ได้นะครับแต่ว่านี้ผมไม่ตีไว้นะ ฮะ เพราะดูแล้ว range มันแคบเกินไปนะ โอเค น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับแผนเทรดในวันนี้เนาะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมมีอัปเดตโซนเพิ่มเติมนะเดี๋ยวไปอัปเดตให้ใน Telegram อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ